พระพี่น้องสี่สิบเก้าคนจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> สองร้อยกว่าบาทพี่น้องนี่เบาเบาเด่น เบาเบา เอาไปตั้งในห้องน้ำ <laughs> สี่สิบเก้าคนพี่น้องใครสนใจ ลดราคาเยอะแยะเลย นี่ต้นคริสต์มาสก็มี ต้นคริสต์มาสพี่น้องก็ลดราคาหลังคริสต์มาสเนาะต้นก๊อปปี้มันสองเก้าเก้าอู้สองเก้าเก้าคือแบบใหญ่อยู่นะพี่น้อง ต้นใหญ่สุดกับพันหนึ่งนะคะแต่ต้นนี้นะสองเก้าเก้าคือต้นใหญ่มาก พี่น้องจ๋าสนใจมาเอาได้นะคะอันนี้ก็ พวกแต่งตกแต่งอุปกรณ์มีไฟด้วย มีไฟด้วยดูอันนี้ซานต้า ตัวละสามเก้าคนพี่น้อง นี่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 ตัวละร้อยยี่สิบเก้า พี่น้องพี่น้อง รีบมาจับมาจองกันได้นะจ๊ะ นี่ร้อยสี่เก้าก็มี อันนี้ร้อยห้าเก้า อันนี้สี่สิบเก้านะ ตัวยาวๆสักหน่อยหนึ่งเนาะสี่สิบเก้าอันนี้สามเก้าตัวมันแหล่ๆดำๆนางฟ้าชุดนางฟ้าพี่น้องร้อยสี่สิบเก้าชุดนางฟ้า อืมเก้ายี่ห้าพี่น้องของตกแต่ง ของคริสต์มาส มาซื้อหลังนี่นะมันจะแบบมันจะถูกจ้ะพี่น้อง นี่จะเป็นแบบ ไขลานจักหน่อยหมุนติ้ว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 นะคะ ดอกไม้ ดอกไม้พี่น้องดอกไม้ สวยๆงามๆดอกคริสต์มาสขาว อืม มานะคะทุกคนดอกไม้สวยๆ อุ้ยกระถางละสี่สิบเก้าคือถูกแท้แต่ว่าหนิงปลูกอะไรก็คือตายไม่รอด <laughs> กว้างใหญ่ไพศาลมาก ดอกไม้ แจกัน เยอะแยะแสงไฟ นี่คือต้นอันนี้พี่น้อง ต้นปลอม ไปแล้ว